ช่วงนี้นะคะเป็นช่วง ทอดกฐินนะคะ เราจะไปทำบุญแจกทานนะคะ แจกเค้กกันใน วัดนะคะ ที่นี่ก็คือจะเป็นศูนย์อบรมเยาวชนนะคะ เติมเต็มอาคารหอฉันนะคะ เราจะไปแจกเค้กมะพร้าวอ่อนกันนะคะ ที่ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนครปฐมนะคะ สร้างเพื่อ ให้เด็กๆนะคะ หรือว่าประชาชนทั่วไป เข้ามา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิฟังธรรม เกี่ยวกับการนั่งสมาธิก็ไปแจกคนที่มาทอดกฐินที่วัดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว แหม่มจะพาไปดูวิธีการทำขั้นตอนการทำเค้กแล้วก็จะพาไปถึงกับการแจกกันเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะว่า เราไปแจกกันยังไงนะคะ ตอนแจกเนี่ยมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ทำเถอะค่ะ ทำทานแจกทานไปเถอะงานกฐินนะคะ ได้บุญสุดๆเลย เนี่ย แค่พูดอะค่ะ ก็ปลื้มแล้วเห็นไหมคะ ปลื้มมากๆ ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ คร่าวๆนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะทำไปแจกเหมือนแหม่มนะคะ ก็ โทรมาหรือว่าติดต่อมาได้นะคะ แหม่มยินดีที่จะ ให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ สอนวิธีการทำทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อว่า เราก็จะได้ร่วมบุญทำบุญไปด้วยกันนะคะ ไข่ไก่นะคะ 15 ฟองนะ แล้วก็น้ำมันพืช 1 ถ้วยครึ่งค่ะ น้ำตาลทราย 1 ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาครึ่ง แป้งพัดโบกนะคะ แป้งพัดนะคะ หรือแป้งเค้กนะ ก็ 600 กรัมนะคะ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่นะคะ 15 ฟองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา แยกไข่กันนะคะ ใช้มือเลยนะคะ อย่าให้ไข่แดงแตกนะคะ ถ้าไข่แดงแตกในมือก็ต้องวิ่งไปล้างมือนะคะ แล้วก็ช้อนไข่แดงออกจากไข่ขาวให้หมดนะคะ ค่ะเราแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวแล้วนะคะ เสร็จแล้วไข่ขาวเราจะมาใส่ที่หม้อตีนี่นะคะ ที่โถตีนี่นะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ1ถ้วยครึ่งนะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ถ้วยครึ่งเหมือนกัน และเกลือ1ช้อนชาครึ่ง ค่ะกะทินะคะ1ถ้วยครึ่งค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ได้1ถ้วยครึ่งค่ะ ประมาณนี้ ใส่ลงไปกะทิน้ำมันน้ำตาลทรายเกลือไข่แดงนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน คนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ร่อนแป้งลงไป พร้อมผงฟูเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ร่อนแป้งและผงฟูลงไป ร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมของแป้ง ให้เข้ากันนะคะ คนจะเนียนเลยนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ดนะ ตอนนี้ที่เราคนก็จะได้แล้วนะคะ เริ่มเนียนแล้ว เหนื่อยพอสมควรนะ กว่าจะได้อะค่ะ ต้องใช้แรงมากในการคนแป้งเขาก็จะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเหนียว เราต้องออกแรงนิดนึงในการคน แล้วเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวมาใส่มาผสมรวมกันนะคะ ในนี้เราใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ 15 ฟองที่เราแยกไว้เมื่อกี้นี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะใส่ cream of tartar นะคะ เราใช้ช้อน 7 1/4 ช้อนชาเนี่ย ตักไปประมาณ 3 ครั้งนะคะ ก็คือ 3 ช้อน ของช้อนเศษ 1/4 ช้อนชานะคะ 3 cream of tartar ค่ะ เสร็จแล้วด้วยเปิดด้วย speed ความเร็วสูงนะคะ เบอร์ 3 เลย หลังจากนั้นเราจะหยอดน้ำตาลลงไป1ถ้วยครึ่งนะคะ หยอดน้ำตาลลงไป 1ถ้วยกับอีกครึ่งถ้วยค่ะ เพื่อนๆดูยอดของไข่ขาวนะ ประมาณนี้นะคะ ความเหลวนะ ความแข็งนะคะ ความแข็งของไข่ขาวนะคะ ยอดอ่อนนะคะ ตียอดอ่อนนะ เข้าใจยอดอ่อนไหมคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เวลาจิ้มขึ้นมาแล้วยอดเขาโค้งๆเนี่ยคือยอดอ่อนนะคะ แล้วเราก็คน เอาข้างล่างนะคะ ขึ้นมาทับข้างบนเลย ใช้แรงนิดนึง นี่นะคะ ละค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ นี่เราคนอย่างเบามือนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ ควักด้านล่างขึ้นมาให้หมดลายนะคะ มันจะมีลายเหลืองๆอยู่นะคะ คนให้เนียนนะคะ เสร็จแล้วเราพร้อมที่จะเทลงถาดแล้วค่ะ ก็เทหมดเลยนะคะ แล้วก็ปาดให้เรียบ แล้วก็เข้าเตาอบนะคะ ถาดค่ะ อ้าว ดูถาดนะคะ ถาดนี้นะ เราจะใส่ถาดนี้กัน อึบ เราก็ปาดให้เรียบค่ะ ปาดให้เสมอกันนะคะ คือว่าเค้กจะได้ไม่ต้องไม่สูงสูงต่ำต่ำนะคะ ให้มีความเสมอกันก็พอนะ รูดให้หมดนะคะ นี่คือเทคนิค <laughs> ต้องรูดให้เกลี้ยงนะคะ อันนี้คือเป็นเงินเลย <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็กระแทกเพื่อไล่ฟองอากาศออกนิดนึงนะคะ กระแทกเบาๆ กล้องสั่น <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเตา เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุกหรือยัง แล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้เค้กของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราตีเข้าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าเขาเด้งแล้วนะ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตานะคะ ส่วนอีกถาดหนึ่งก็ยังอยู่ในเตาเห็นไหมคะ กำลังขึ้นฟู ได้หนึ่งถาดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 5 ถาดนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ถาดนะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะที่เราตีเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกจากถาดนะคะ เราก็จะต้องกรีดขอบของ ถาดนี้นะคะ กรีดให้รอบเลยนะคะ จากนั้นก็เอาตะแกรงนะคะ คว่ำลง คว่ำตะแกรงนะคะ แล้วก็ ตลบกลับ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาถาดขึ้น นี่ค่ะ อันนี้เป็นเค้กของเราที่เราตีเสร็จแล้ว เนื้อนุ่มละมุนมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาก้นถาดที่เราเอาถาดออกมานี่นะคะ เอาทาบลงไป ทาบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตลบกลับนะคะ ปึ๊บ นี่นะ เสร็จแล้วให้เราตัดขอบด้านข้างเค้กออก4ด้านนะคะ 1 2 3 4 ตัดขอบออกนิดเดียวนะคะ อย่าตัดเยอะนะคะ ขอบก็คือส่วนที่แข็งแข็งนะคะ เราก็จะเอาออกให้หมดก่อน เพื่อนกะดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาชิ้นประมาณไหน แล้วเราก็ทำรอยไว้ก่อน ว่า ให้เค้กของเขาลงตัวพอดีนะคะ ไม่เล็กลงตอนแรกให้เราแบ่งครึ่งเป็น2ส่วนก่อน นี้นะคะ แบ่ง2ส่วนค่ะ แล้วก็ตัดเลย นะคะ เสร็จแล้วให้เราแบ่งอีกครึ่งหนึ่งครึ่งของครึ่งนะคะ ครึ่งของครึ่งอันนี้ ครึ่งของครึ่ง นะคะ อันนี้นะ เสร็จแล้วเราจะเอา อีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่ง เราก็เอาครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบ่งเท่าๆกัน แบ่งทีละส่วน ทีละครึ่งละครึ่งนะคะ เราก็จะได้เค้ก8แถวนะคะ 8แถวเท่าๆกันนะคะ ทีนี้ด้านยาว ด้านนี้นะคะ เราจะไม่แบ่งครึ่งของครึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะ ต้องการ 11 แถว 11 แถวเท่าๆกัน อันนี้ มันจะใช้กะเอาเลยนะคะ วิธีการกะนะคะ เราก็ให้ทำรอยดีกว่านะคะ ทำรอยไว้ก่อน อย่าเพิ่งเลื่อยเลยนะคะ เลื่อยเลยเดี๋ยวจะเหลือเศษเยอะนะคะ อาจจะเล็กไปแล้วว่าใหญ่ไป กะไปก่อน เนี่ย อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ เท่าๆกัน ทีนี้เราก็เลื่อยจริงเลย ทีนี้เราแบ่งเท่ากันแล้วนะคะ 11 11 ใช่ไหมคะ เราก็เลื่อยเลยค่ะ ไปเลย 11 แถว นี้การทำหน้ามะพร้าวนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ 4 ถ้วยตวงนะคะ 4 ถ้วย แล้วก็ใบเตย 1 ใบนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ม้วนม้วนม้วนใส่ลงไป เสร็จแล้วให้ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ เทท่วมน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เทให้ท่วมน้ำตาล เสร็จแล้วเราจะไปเคี่ยวกันนะคะ เคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อมข้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะ ตอนนี้เรากำลังเคี่ยวน้ำเชื่อมอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมไข่ขาวกัน ไข่ขาวนะคะ เราก็จะชั่ง ทั้งหมดนะคะ น้ำตาล 4 ถ้วยต่อไข่ขาว 400 กรัมนะคะ จำไว้ค่ะ จำไว้นะคะ 1 ต่อ 1 นะ อันนี้เป็นไข่ขาวที่เราแยกมาแล้วสะอาดแล้ว ไม่เจือปนไข่แดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชั่งหักน้ำหนักกะละมังออกนะคะ เราก็ชั่งไป 400 กรัม อันนี้แหม่มจะทำเยอะนะคะ เพื่อนๆ ถ้าทำทานเองก็คงไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้นะคะ ให้เราหาร2หรือหาร4ไปเลยนะคะ หาร4ก็ได้เนาะ หาร2ก็ได้ หารแบบครึ่งครึ่งครึ่งอะหารไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ขาวเนี่ยนะคะ ไปใส่โถตีใหญ่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ไข่ขาวลงไปแล้ว เราก็จะใส่ครีมออกทาท่าลงไป 4 ช้อนนะคะ 4 ช้อนนะ ช้อนที่เทนี่คือเศษ1/4ช้อนชานะคะ 4 ช้อน ค่ะ ทีนี้ให้เราดูน้ำเชื่อมนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำเชื่อมก็กำลังเดือดนะคะ แต่ว่าความข้นของเขายังไม่ได้นะคะ เราก็จะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนความข้นได้นะคะ เราเอาละค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมได้แล้วนะคะ สังเกตฟองนะคะ ฟองจะถี่มากเลย เนี่ยค่ะ ขณะเดือดแล้วฟองจะเป็นแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องตี ไข่ขาวนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำเชื่อมไปหยอดใส่ในไข่ขาวนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ตีไข่ขาวแล้วนะ พอไข่ขาวเริ่มเป็นฟองหยาบๆนะคะ เราก็จะหยอดน้ำเชื่อมเป็นสายลงไปนะคะ หยอดทีละน้อยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ จนขึ้นฟูเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครีมไข่ขาวของเราก็ เริ่มจะเหนียวแล้วนะคะ ตอนนี้เราตีนะคะ เราจะเหนียวแล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะคะ พอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาปาดหน้าเค้กได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครีมนี่นะคะ ที่เราเอา ออกมาจากเครื่องตีนะ เราก็จะต้องมาตีให้เขาเนียนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปปาดหน้าเค้กนะคะ เพื่อนดูนะคะ วิธีการปั่นหน้าเค้กเราก็ตักครีมขึ้นมาเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ละเลง โปะลงไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบแล้วนะคะ โอเค ก็จะใช้มีดเลื่อยนี้นะคะ มีดเลื่อยนี้นะ แทงไปตรงตามรอยที่เราอันนี้นะคะ ที่เรากรีดเอาไว้แล้ว ตอนแรกเห็นไหมคะ เราจะมีรอยที่เรากรีดเอาไว้เนี่ยค่ะ เราก็ใช้วิธีการแทงนะคะ หารอยนะคะ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยนะคะ หงายมีดขึ้นนะคะ แล้วก็กรีดลงไปหงายมีดนะคะ แล้วก็กรีดลงไปตรงๆเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็แทงตามรอยที่เรา เลื่อยไว้แล้วนะคะ แล้วก็ กรีดลงไปอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เรากรีดแถวด้านนี้หมดแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดด้านนี้ต่อนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านขวานี้นะ ก็แทงตามรอยเลยค่ะ รอยที่เรากรีดไว้ แล้วก็ แทงไปเลย ต่อไปนะคะ เราจะย้ายเค้กนะคะ เค้กอันนี้ที่เรา ตัดเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะ เราจะย้ายจากถาดนี้นะคะ มาใส่ถาดนี้นะ เพื่อจะนำเอาไปวัดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแต่งหน้ากันที่วัดนะคะ วัดก็คือที่เราจะไปแจกทานกัน อันนี้เดี๋ยวเราย้ายมานี่เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่เย็นค้างคืนไว้1คืนนะคะ แล้วเช้าเราถึงจะเอาไป แล้วเราก็ค่อยไปแต่งหน้ากัน ค่ะ เดี๋ยวมาดู การย้ายเค้กมาถาดตรงนี้เลยนะคะ ก็เสียบเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเสียบนะคะ จากตรงนี้มา แล้วเราก็แงะออกมา เนี่ยค่ะ แล้วก็ประคองออกมาเลยค่ะ เป็นแผงเลย แล้วเราก็ย้ายมาใส่ถาดนี้ นะคะ แล้วก็ทำอีก จนหมดเลยนะคะ วิธีการแยกแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ จะเอาน้อยๆก็ได้ค่ะ ทีละ2ชิ้นก็ได้ 4ชิ้นก็ได้นะ มาดู การใส่ถาดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนเต็มถาดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะทำแบบนี้ไปให้ครบ 5 ถาดนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้ประมาณ 5 ถาดค่ะ ก็ประมาณ 400 กว่าชิ้นนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราไปแช่เย็นเสร็จแล้วนะคะ เรายังไม่ลงหน้ามะพร้าวนะคะ เราก็จะไปแช่เย็นแล้วเดี๋ยวเช้านะคะ เราถึงจะเอาไปลงหน้ากันที่วัดก่อนที่เราจะแจกนะคะ เราค่อยไปแต่งหน้ากันตรงนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆนะคะ ตามไปดูเลยคลิปหน้านะคะ หรือพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปแจกกัน ก็คือแล้วเดี๋ยวแหม่มจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ ทำคลิปมาให้ดูนะคะว่าตั้งแต่เราไปเริ่มแจกเริ่มแต่งหน้าแล้วก็เริ่มแจกยังไงสนุกสนานแบบไหนนะคะ ให้เพื่อนๆตามมาดูกันนะคะ คลิปหน้านะอย่าพลาดนะคะ ต้องไปดูไม่งั้นก็ไม่จบนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่เห็นว่าหน้าเค้กของเราเป็นยังไง ตามไปดูด้วยนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์นะคะ กดติดตาม กดแชร์ให้ร้านวัชราเบเกอรี่ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะทำให้เพื่อนๆดูจากใจเลย อยากให้เพื่อนๆไปร่วมแจกทานด้วยกันนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ